สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เป็นวันปิยมหาราช เป็นวันที่ชาวไทยทุกทั่วหน้าต้องรำลึกถึงคุณูปการของพระองค์ที่มีต่อประชาชนชาวไทย วันนี้จะขอพูดเรื่อง การคณะสงฆ์ พระมหาราชเจ้าพระองค์นั้น มีความปรารถนาที่จะปกครองคณะสงฆ์ เพราะคณะสงฆ์นั้น เป็นบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่ มีที่อยู่ต่างหากต่างจาก ชาวบ้านเรียกว่าวัด พระองค์จึงออกกฎหมายลักษณะปกครองคณะสงฆ์สองสี่สี่ห้าหรือรสร้อยยี่สิบเอ็ดเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการปกครองดูแลคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัยของพระเจ้า จึงเรียกว่าเป็นพระ เอกอัครสานุปถัมภก อย่างแท้จริง กฎหมายการปกครองคณะสงฆ์ฉบับนั้นเป็นการเป็นเครื่องมือในการบริหารราชการคณะสงฆ์ของพระองค์ไม่ใช่เป็นกฎหมายของคณะสงฆ์บริหารคณะสงฆ์นะครับ เพราะกฎหมายสองสี่สี่ห้านั้นไม่มีตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชมีตำแหน่งมหาเถรสมาคมและเจ้าคณะหนเท่านั้นโดยเอาเจ้าคณะหนรองเจ้าคณะหนเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม แล้วก็มีเรื่องอะไรปรึกษาในคณะกรรมการมหาเถรสมาคมถวายความเห็น นั้นแด่พระองค์พระองค์ก็จะบริหารราชการสั่งการไปตามระดับชั้น มหาเถรสมาคมก็ปกครองเป็นเจ้าคณะภาคเจ้าคณะเมืองเจ้าคณะแขวงเจ้าอาวาสพระองค์ทรงเน้นเรื่องเจ้าอาวาสเป็นอย่างยิ่งในกฎหมายคณะสงฆ์ฉบับนั้นจึงมีพระ มีพระมีอำนาจพระองค์ทรงใส่พระราชอำนาจ ของพระองค์ไว้จำนวนมากมายในการที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเข้มแข็ง โดยเฉพาะตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้นพระองค์ทรงมาจาก อาวาสิกธรรม ของพระพุทธเจ้า ให้เจ้าอาวาสมีอำนาจหน้าที่เข้มแข็งที่สุดเพื่อที่จะบริหารวัดต่างๆบริหารหมู่บ้านต่างๆแทนพระองค์เพราะสมัยนั้นวัดต่างๆนั้นเป็นที่พึ่งของประชาชนทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นการศึกษาสถานที่ศึกษาไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลอยู่ที่วัดทั้งนั้นนะครับ วัดจึงเป็นสถานที่สำเร็จทุกอย่างของประชาชนในชุมชนนั้น พระองค์ให้ความหมายแก่เจ้าอาวาสมาก นอกจากนั้นแล้ววัดเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน มีการศึกษาเล่าเรียนเรียกว่าโรงเรียนวัด คุณธิดามีวิชาการต่างๆที่จะศึกษาเล่าเรียนในวัดอย่างไรก็
ทั้งคุณ
สอนกันไปในวัดเมื่อมีความรู้มากแล้วอยากจะศึกษาเพิ่มขึ้นก็มาในสถานที่ราชการ โรงเรียนของทางราชการหรือเข้ามาในวังเรียกว่าโรงเรียนวัดและโรงเรียนวังประสานกัน เมื่อเกิดมีการศึกษาเล่าเรียน จากวัดคือพระสงฆ์สามเณรศึกษากันมากเมื่อมาอยู่ใน เมืองหลวงกรุงเทพก็ต้องไปศึกษาเล่าเรียนที่ พระบรมมหาราชวังทำให้การศึกษาของพระภิกษุสามเณรแออัดก็จึงมา เปิด ย้ายจากพระบรมมหาราชวังมาไว้ที่วัดมหาธาตุให้เป็นสถานที่เล่าเรียนหลวง เรียกว่ามหาธาตุวิทยาลัย ต่อมา ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง จึงเปิดเป็นทางการเรียกว่ามหาธาตุวิทยาลัย ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระองค์สร้างตึกสังฆเสนาราชวิทยาลัย จะให้เป็นที่เล่าเรียนของมหาธาตุวิทยาลัยและเปลี่ยนชื่อเป็นพระนามของพระองค์ว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และ ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระองค์ก็ได้ไปเปิดการศึกษาเล่าเรียนของฝ่ายธรรมิติกานิกายที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้า เจ้าฟ้า กรมพระยาวชิรญาณสมเด็จพระกรมพระยาวชิรวโรรส เปิดมหามกุฏราชวิทยาลัยก็เปิดมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นของฝ่ายธรรมยุติกานิกาย แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าทั้งสองสถาบันนี้พระองค์ทรงมุ่งหวังมากที่ให้พระช่วยกันเปิดการศึกษาให้แก่กุลบุตรกุลธิดามิใช่เฉพาะในส่วนกลางเท่านั้นครับต้องการให้เปิดทุกจังหวัดทุกมณฑลทั่วประเทศแต่พระสงฆ์ทำไม่สามารถทำได้ จึงทำให้พระองค์นี้ พูดง่ายๆว่าผิดหวังต่อการทำงานของพระสงฆ์เป็นอย่างมาก จึง ต้องการที่จะให้การศึกษาของประเทศชาตินั้นเจริญรุ่งเรืองแต่ไม่สามารถทำได้ดังพระราชทัยนะครับ มหามกุฏมหาจุฬาจึงได้มาเปิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นมาเป็นเวลานานเหลือเกิน ครับวันนี้ก็ขอพูดเรื่องการ ศึกษาเป็นพระมหากษัตริย์ที่ มีคุณูปการต่อประเทศชาติมากมาย พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ในยุคที่ตะวันตก มีความเจริญด้านอุตสาหกรรม เป็นยุคที่ล่าเมืองขึ้น ทำให้ประเทศรอบๆบ้านของสยามประเทศในขณะนั้นเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสและอังกฤษ อังกฤษและฝรั่งเศสก็มีความประสงค์อยากจะผ่ากลางแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นของฝรั่งเศสด้านตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นของอังกฤษ พระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชเจ้าได้ มีพระวิเทโสบาย อย่างลึกซึ้งเสด็จไปยุโรป เพื่อไปเจริญสัมพันธ์เจริญสัมพันธไมตรีกับ กษัตริย์แห่งอิตาลีและรัสเซีย และชาติอื่นๆ เพื่อที่จะถ่วงดุลอังกฤษและฝรั่งเศสในขณะนั้น นอกจากนั้นแล้ว ฝรั่งเศสเคยยกเรือ เข้ามาปากน้ำของไทย พระองค์ต้อง บัญชาการให้กองทัพเรือในขณะนั้นต่อสู้กับฝรั่งเศส เป็นการหนักหน่วงทีเดียว ฝรั่งเศสเสียหายเรียกค่าเสียหายจาก ประเทศไทยจากสยามประเทศในขณะนั้น เป็นเงินสามล้านฟรัง เราต้องยอมจ่าย เพื่อที่จะให้ยุติปัญหา แต่ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมยุติปัญหา ไปยึดเอาภาคตะวันออกคือ จันทบุรีระยองจันทบุรีตราด แล้วก็ ตั้งแง่มุม ที่จะขอยึดตรงนี้ เพื่อชดเชย ในที่สุดฝรั่งเศสต้อง ขอแลกกับ มณฑล บูรพาของ สยามประเทศในขณะนั้น เราต้องเสียมณฑลบูรพา ให้แก่ฝรั่งเศสโดยแลกภาคตะวันออกของชาติคือระยองจันทบุรีตราดครับ นี่คือความเจ็บปวดของ สมัยพระรัชกาลรัชกาลที่ห้าที่ปกครองแผ่นดิน เมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็ได้ส่งลูก และส่งข้าราชการ ไปศึกษาที่ยุโรปด้านกฎหมายและด้านต่างๆ เพื่อที่จะนำความเจริญแบบยุโรป ทุกประเทศ เข้ามาพัฒนาทุกกิจการของประเทศไทย เปลี่ยนระบบการบริหารราชการแผ่นดินจากเวียงวังคังนาหรือจตุสดมเป็นระบบกระทรวงทบวงกรม และนอกจากนั้นหัวเมืองต่างๆก็มีระบบเทศาภิบาลออกกฎหมายเป็นจำนวนมากในการบริหารปกครองประเทศ ทรงพัฒนาประเทศทุกรูปแบบเพื่อให้ เท่าทันประเทศยุโรป โดยเฉพาะเรื่องใหญ่อย่างยิ่งก็คือการเลิกทาส และการเลิกทาสของ ประเทศอื่นนั้นมีปัญหามากมายถึงแม้แต่อเมริกาก็ถึงขั้นฆ่าแกงกัน ส่วนสยามประเทศนั้นเลิกทาสด้วยความพระปรีชาสามารถของพระองค์ เพราะพระองค์รู้ว่าทาสเมื่อเลิกแล้วเขาจะมีที่อยู่ที่กิน จึงขุดคลองรังสิตประยูรศักดิ์ จ้างฝรั่งมาขุดคลอง แล้วขุดคลองทางการเกษตรคือคลองหนึ่งถึงคลองสิบสี่ ให้เป็นที่อยู่ของทาส ทุกวันนี้ที่อยู่ของทาสเหล่านี้ได้เป็นไทยได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นพระมหาเศรษฐี ขอประทานโทษได้เป็นเศรษฐีเพราะพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เป็นจำนวนมากครับ นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลรัชกาลที่ห้าที่ทำให้ประชาชนคนไทย นอกจากนั้นยังมีการศึกษาอีกมากมายที่พระองค์ทรงใส่ใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การศึกษาวิชาทหารโรงเรียนนายร้อยจปรเป็นต้น จึงเป็น ประเทศที่รุดหน้าที่สุด มีความเจริญที่สุดของประเทศไทย ในการเสด็จพระยุโรปครั้งที่สอง พระองค์ได้ คาถาหลวงพ่อ วัดโคนอนหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอน เป็นคาถาประจำพระองค์ การเดินทางในครั้งนั้นมีอุปสรรคเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า เรือกลไฟที่พระองค์ทรงประทับไปนั้น ฝรั่งเป็นกัปตันเรือมองเห็นทะเลหมุนอยู่ข้างหน้า ตกใจ เพราะทะเลหมุนนั้นหมายถึงว่าจะทำให้เรือล่ม พระพุทธเจ้าหลวง จึงเสด็จไปที่หัวเรือแล้วใช้คาถาที่หลวงปู่เอี่ยมถวายมานั้น เสกผ้าเช็ดหน้าโบกสะบัด ให้ คลื่นทะเลหมุนนั้นหยุดไป เดินทางไปถึงประเทศฝรั่งเศส ไปเยี่ยมหลายประเทศในขณะนั้น นอกจากนั้นแล้วก็ไปเยี่ยม พระโอรสของพระองค์ที่ไปเรียนหนังสือ และข้าราชการที่ส่งไปเรียนหนังสือ ในขณะนั้น ประเทศรอบประเทศไทย หรือสยามประเทศยังเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษและฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีความมุ่งหมายที่จะเอาประเทศไทยด้านตะวันออกแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเมืองขึ้น อังกฤษก็มุ่งหมายที่จะเอาด้านตะวันตกแม่น้ำเจ้าพระยาจึงเป็นเมืองขึ้นโดยเหตุนั้นประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวต่างๆของ ตะวันออกแม่น้ำเจ้าพระยาและตะวันตกแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เคยเป็นเรื่องของคนไทยเลยแม้แต่เรื่องเดียวเป็นเรื่องของชนชาติอื่นเผ่าอื่นทั้งนั้น นะครับซึ่งนักวิทยานักประวัติศาสตร์หลายคนก็เอาขี้ปากอันนี้แหละครับมาเขียนประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่โดยที่ไม่ได้เอาพงศาวดารต่างๆมาศึกษาเล่าเรียนแม้แต่ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาที่กล่าวไว้ชัดเจนก็ไม่เคยเอามาศึกษาเล่าเรียนนะครับ คราวนี้เมื่อพระองค์ ได้แก้ปัญหาต่างๆจบแล้วก็พัฒนาประเทศ โดยการ บริหารกระทรวงทบวงกรมต่างๆให้เจริญก้าวหน้าในส่วนกลางและก็ในส่วนภูมิภาคก็มีระบบเทศาภิบาลและกฎหมายต่างๆทุกอย่างออกเป็นกฎหมายหมด นะครับจึงเป็นกฎหมายที่ใช้บริหารประเทศชาติเป็นต้นแบบมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับโดยเหตุนั้นการบริหารราชการแผ่นดินของรัชกาลรัชกาลที่ห้า จึงเป็นการบริหารราชการแผ่นดินเป็นยุคใหม่สมัยใหม่ทำให้คนไทยกำลังเจริญก้าวหน้า อย่างมากมายแม้แต่วัฒนธรรมบางอย่างก็มีการ ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ทันสมัยกับชาวยุโรปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทิ้งเง่าเดิมของคนไทยนะครับ ยังรักษาราชประเพณีต่างๆหรือธรรมเนียมประเพณีต่างๆของคนไทยไว้เป็นอย่างดี ในเหตุนั้นในสมัยรัชกาลที่ห้า จึงมีกฎหมายปกครองหัวเมืองเป็นระบบเทศาภิบาล และเมืองต่างๆก็บริหารไปได้ด้วยดี ความสงบสุข เกิดขึ้นเพียงไม่นาน เมื่อพระองค์เสด็จไปรักษาพระการที่ยุโรปครั้งที่สอง คือไปเยี่ยมลูกไปเยี่ยมข้าราชการแล้วก็ ไปประเทศฝรั่งเศสไปประเทศอังกฤษไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นนะครับฝรั่งเศสได้มีการทดลอง ที่จะไม่ใช่ทดลองแล้วครับมีเจตนาที่จะสังหารพระองค์ด้วยม้าตัวหนึ่งม้าตัวนี้ใครขี่หลังมันมันจะพยศและดีจนตาย วันนั้น ฝรั่งเศสได้ท้าทายพระองค์ พระองค์ก็ ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเพราะมีคาถาหลวงปู่เอี่ยมไป ที่ หลวงปู่เอี่ยมถวายทูลถวายไปนั้นติดตัวไป ก็ก่อนที่จะขี่หลังม้าก็ได้ขอหญ้ามากำหนึ่งและเสกให้ม้ากิน เมื่อเสกม้ากินได้แล้วพระองค์ก็ขี่หลังม้าซึ่งม้าไม่ได้พยศเลยและไม่ได้ดีดเลยวันนั้นเป็นการแปลกใจของชาวฝรั่งเศสเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่เป็นที่มาของพระบรมรูปทรงม้าที่ลานพระราชวังดุสิตครับวันนี้ก็ขอกล่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่กดติดตามและกด ซับสไครบ์